ยามนี้รักชนกศรีนอกสสกทมกับรังสิมันต์โรมสิทธิสุรเชษฐ์สสปาร์ตี้ลิสต์พรรคประชาชนสวมปากแจ๋วทำการขุดข้อมูลจุดพลุวาระปราบสแกมเมอร์การใช้งบป้องกันประเทศของเหล่าทัพการขุดวาระการใช้งบแปลกๆของสำนักงานประกันสังคม โดยเฉพาะการชี้เป้าไปยังกันจอมพลังสสสงขลาพรรคกล้าธรรมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าว่าพัวพันเส้นเงินสีเทาที่อาจจะเป็นทุนหาเสียงในไม่กี่วันข้างหน้านี้ผนวกกับการชี้เป้าว่าอดีตจับกังหนึ่งสุชาติชมกลิ่นอาจมีอะไรลับๆล่อๆช่วงคุมกระทรวงแรงงานมิหนำซ้ำยังบอมการทำงานของกองทัพที่ชาวสีส้มจองกฐินมานานว่าไม่ค่อยจะโปร่งใสนักนับว่าชาวสีส้มเหล่านี้สร้างข่าวปั่นแต้มให้พรรคประชาชนเรตติ้งสูงกว่าหลายพรรค แต่ในดำมีขาวในขาวมีดำเพราะหลากวาระเช่นกันที่คนการเมืองสีส้มที่เหลิงอำนาจและทำผิดคิดชั่วเสียเองและหากชาวสีส้มโดนจับโป๊ะได้นั้นพบว่าไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก พูดง่ายๆชาวสีส้มจะสงบปากและเร้นหายเข้ากีบเมฆโดยพลันเคสนี้ไม่ได้ป้ายสีพรรคสีส้มแต่ขอให้สังคมไทยลองไล่อ่านข่าวสารพัดวีรกรรมของสส สจ สก สท สมาชิกและแกนนำพรรคสีส้ม3ยุคที่เป็นไอดอลและขวัญใจคนรุ่นใหม่จนพลัง3นิ้วแพร่ทั่วไทยนั้นสิ่งใดที่พวกเขาและพวกเธอพลาดนั้นจะมีอะไรชี้แจงกับสังคมหรือไม่ ขอเตือนสติคนสีส้มสักนิดว่าตัวเองและพวกล้างเท้าก่อนนั่งธรรมาสน์อย่างไรก่อนที่จะมาชี้นิ้วบอกคนนั้นคนนี้ว่าไม่ใสสะอาดและควรไร้ที่ยืนในสังคม อย่าลืมว่าโรมก็มีหลายคดีพันตัวและไอซ์จะต้องสู้คดีม.112 อีก2ศาลนั้นบวกกับ44คนการเมืองค่ายสีส้มที่ลุ้นว่าปปช.จะชี้มูลว่าร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่จะรู้ผลในเดือนธันวาคมนี้ 44 คนของค่ายสีส้มนั้นพบว่าเป็นสสในวันนี้ของพรรคส้ม 25 คนจะได้ไปต่อหรือจอดป้ายหน้า และตอนนี้ชาวเน็ตและสังคมออนไลน์ขุดภาพและข่าวดังเมื่อไม่นานมานี้โดยเฉพาะภาพถ่ายของไอซ์และวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสปาร์ตี้ลิสต์มาสอบถามว่า วิโรจน์และไอซ์แนบแน่นกับสามีภริยาคู่นี้ที่เปิดเว็บพนันและเว็บลามกจนมีเงินทองที่โดนยึดทรัพย์หลายร้อยล้านบาทได้อย่างไร เพราะ 18 กรกฎาคม 2567 ศาลอาญาอ่านคำพิพากษาคดีเว็บพนันและฟอกเงินหมายเลขดำออ่าง 669/2566 ที่มีจำเลยคือนายภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์หรืออ้ำสามีของแยมธมลพรรณ์ประเสริฐวิทย์อดีตนักแสดงช่องหลากสีและพวกรวม 12 คน โดยอั้มโดนฟ้องข้อหาทำเว็บพนันและเว็บโป๊จนมีวงเงินที่ถูกยึด700ล้านบาทเศษในห้วงหลายปีที่ผ่านมาโดยอั้มโดนคุกไป20ปีแยมโดนไป5ปี ถามว่าสองสสปากแจ๋วค่ายสีส้มจะอธิบายอย่างไรกับความสัมพันธ์ที่ปรากฏแนบชิดอั้มและแยมคู่ชีวิตที่รวยล้นจากเว็บพนันเว็บโป๊ที่เป็นธุรกิจสีเทาและสีดำหลอกก่อกินสังคมไทยจนพินาศและเงินเหล่านี้เจียดมาหนุนนักการเมืองรุ่นใหม่ใครบ้างหรือไม่ วิโรจน์และไอซ์จะชี้แจงเคสนี้วันใดคนไทยหลายคนจะได้ไปเตรียมปูเสื่อรอฟังแบบริงไซว่าไฉนสสน้ำดีอย่างพวกท่านมีรอยเท้าร่วมทางกับสามีภริยาที่เป็นอาชญากรไซเบอร์เมืองไทยและพวกท่านใสสะอาดดังที่เป่าประกาศและพร้อมป้ายสีคนอื่นว่าเลวนั้น วันวานจนวันนี้พวกท่านสะอาดหมดจดอย่างที่พูดมีเราไม่มีเทาจริงหรือ